สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียง ครับ ก็หลังจากที่น้ำลดนะครับ เราก็จะ ประสบปัญหานะครับ ในหลายๆด้าน เกี่ยวกับของการ เลี้ยงสัตว์น้ำหรือครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับ อย่างผมก็เจอปัญหาเช่นกันครับ ก็คือเรื่องของ กบนะครับที่ได้รับเชื้อแบคทีเรียที่มากับน้ำ หลังน้ำลดนะครับ ครับเราก็จะสังเกตว่ากบนะครับ เนื่องจากเขาไม่รับอาหารนะครับ ในช่วงน้ำท่วม นะครับ ก็ตูดก็จะแหลมนะครับ อาจจะมาจากเชื้อแบคทีเรียหรือว่า เป็น พยาธินะครับ ที่มากับน้ำก็เป็นได้นะครับ เนี่ยก็จะผอมเลยนะครับ แต่น้ำเหล่านี้เราต้อง เปลี่ยนถ่ายนะครับ เปลี่ยนถ่ายทิ้งนะครับ เพราะว่า ล้วนแล้วน่าจะเป็นเชื้อโรคนะครับ เข้ามานะครับ เราต้อง บำรุง นะครับ กบของเราให้ มาเร็วไวนะครับ สิ่งที่เราเจอนะครับก็คือ กบนะครับ เป็นโรค ตาขาวขุ่นนะครับ เราต้องแยกออกให้ไวที่สุดนะครับ ครับอย่างของผมนี่ก็ที่เจอก็คือมีตัวเดียวนะครับ ผมก็จะแยกออกมานะครับ แล้วผมก็จะไปขังในถังแล้วก็มีฝาปิดนะครับ โดยใส่น้ำแล้วก็ใส่เกลือลงไปนะครับ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อในเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ส่วนของกบที่เหลือ นะครับ ผมก็จะ เปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับ แล้วก็ โรยเกลือลงไปนะครับ ตอนนี้ก็จะฉีดน้ำนะครับ สัก3น้ำนะครับ แต่ช่วงที่ฉีดน้ำเข้าไปนะครับ ผมก็จะผสมเกลือแกงนะครับ ลงไปด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ โรยเกลือลงไปนะครับ เกลือแกงนะครับ โรยไปเลยนะครับให้ทั่วบ่อ นะครับ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อนะครับ คือในนี้แนะนำในกรณีที่เป็นจำนวนน้อยๆนะครับ เป็นจำนวนน้อยๆนะครับ ให้ใช้วิธีนี้ แต่ถ้าเป็นจำนวนมากนะครับ ให้ใช้ยาปฏิชีวนะร่วมด้วยนะครับ ให้ใช้ยาปฏิชีวนะร่วมด้วย แต่ถ้ามากเกินไปก็ต้องโละครับ เพราะว่า จะทำให้ กบ ที่เราเพาะมาอมโรคนะครับ นี่นะครับ ครับแล้วก็ จะโรยเกลือให้ทั่วนะครับ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อนะครับ แล้วก็ ส่วนเรื่องอาหารนะครับ เราก็จะผสมวิตามินนะครับ ให้กับกบนะครับ ก็เพื่อที่จะ เป็นการบำรุงกบของเรานะครับ ให้ฟื้นถึง ให้แข็งแรง ไวขึ้นนะครับนี่แหละครับก็เป็นผลกระทบจาก น้ำท่วม นะครับ หลังจากที่น้ำมาหรือว่าบางทีอาจจะมากับน้ำฝนก็ได้นะครับ ก็อันนี้เป็นเพียงเบื้องต้นนะครับในการดูแล ครับถ้าหากว่ากบเรามีอาการโรคตาขาวขุ่นนะครับ รุนแรงนะครับ เราก็ต้อง โละเลยนะครับ เพราะว่า ถึงเรานำมาเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ ก็จะเป็นการอมโรคนะครับ เราก็ต้องทำลายทิ้งนะครับ แต่ถ้าอย่างขอเล็กๆน้อยๆอย่างของผมเองเนี่ยก็คือเจอเพียง แค่ตัวเดียวนะครับ ถ้าเจอตัวเดียวเนี่ยเราก็สามารถแก้ไขได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะอัปเดตนะครับ ว่าการใช้ วิธีเบื้องต้นนะครับ หรือว่าแบบโบราณโบราณจะเป็นยังไงมั่งนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็นำมาแลกเปลี่ยนเพียงเท่านี้นะครับหากท่านผู้ชมหรือ FC ท่านใดนะครับ มีข้อแลกเปลี่ยนที่แตกต่างกันไปก็คอมเมนต์เข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ